รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We're gonna share this love together in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel five, five, four, three, two, one. มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไมเรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร You can try
We are the giver.
Let's give ช่วยได้แค่ไหนอย่ามัวนิ่งดูดาย
Over.
ชีวิตยังไม่จบก็ช่วยช่วยแบ่งปันถือว่าเป็นน้ำใจอ่ะ
Together.
รวมพลัง hold your hand we can make it right.
Let's do it ever.
สนับสนุนโดยบริษัท เอ็ม เอ็ม พี คอร์ปอเรชั่น จำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เวลาบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งทางช่อง ห้า แห่งนี้ครับ วันนี้ครับเป็นวันสำคัญสูงสุดทางพระพุทธศาสนาครับ นั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองครับ เรานะครับในฐานะพุทธศาสนิกชนครับ ก็ควรทำจิตใจให้บริสุทธิ์ครับ เข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือว่าทำกิจกรรมดีๆภายในวัดนั่นเองครับ อย่างเช่นรายการ The Giving ของเราวันนี้ครับที่ The Giver ครับจะไปทำกิจกรรมดีๆภายในวัดนั่นเอง แต่ที่สำคัญวันนี้ครับเรามีทูตอาสาตัวจิ๋วครับที่จะเป็นไกด์พาเราไปภายในวัดนั่นเองครับกับวัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองครับ วัดสระแก้วตั้งอยู่ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง มีด็อกเตอร์พระมหาไพเราะทิตตสีโลเป็นเจ้าอาวาสและยังคงสืบสานเจตนารมณ์ในการอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ทั้งเด็กเล็กตั้งแต่อายุสามขวบ จนถึงเด็กโตอายุสิบแปดปี รวมแล้วกว่า สองพัน คน เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กชาวเขา เด็กเหล่านี้บางคนกำพร้าพ่อ บางคนกำพร้าแม่ ชีวิตความเป็นอยู่ทั้งขัดสนและขาดแคลน จำเป็นต้องแยกจากครอบครัวมาอยู่ในความอุปการะของทางวัด หวังเพียงจะได้เรียนหนังสือและเติบโตมีชีวิตที่ดี แต่ด้วยจำนวนเด็กที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้การดูแลตั้งแต่เสื้อผ้า อาหารการกิน อาคารเรียน รวมถึงอาคารนอน จึงอยู่กันอย่างแออัด ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่ซบเซาอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายปี ส่งผลให้ผู้มีจิตเมตตาที่ช่วยเกื้อหนุนช่วยสงเคราะห์เด็กลดจำนวนลงอย่างน่าใจหายจนบางวันแทบจะไม่มีเลย และกิจกรรมดีๆอะไรรออยู่แล้วก็ไปพบกับ The Giver ของเรากันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันหยุดวิสาขะแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแอนเนี่ยจะได้มีเวลาว่างนะคะ มาเข้าวัดทำบุญกับเขาบ้างค่ะ และขอสัญญาเลยนะคะ ว่าการทำบุญในครั้งนี้เนี่ยแอนจะทำอย่างเต็มที่และสุดความสามารถไปเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูจากอาณาเขตวัดนี่กว้างมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าแอนจะไปหาพระอาจารย์ได้ที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเดินเดินดูกันดีกว่าค่ะ กว้างมาก ว้าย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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตายแล้วทำไมน้องมาจากไหนคะนี่ทำไม
เชียงรายครับผม
หนูมาจากเชียงราย
ครับผม
หนูมาจากไหนคะ
เชียงรายเหมือนกันค่ะ
หนูมาจากเชียงรายเอางี้ถามชื่อกันก่อนเลยดีกว่าชื่ออะไรครับ
ครับผม ผมเด็กชายสมศักดิ์มาเยอะครับ ชื่อเล่นชื่อมัทธิวครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อมัทธิวครับ
แมทธิวที่เป็นแฟนกับพี่ลิเดียหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่ผมโอเค น้องแมทธิวครับชื่ออะไรคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชิชนกแซ่เฮือค่ะ อยู่ชั้นม ห้าแล้วค่ะ
อ๋ออยู่มห้าแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อชิดค่ะ
หนูชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อยีค่ะ
ชื่อเล่นนะคะ
ยีค่ะ
โอเคน้องยีตัวเล็กมาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ว่าเชงค่ะ
เชงค่ะ
เชงโอเค ถามก่อนเลยว่าหนูมาทำอะไรแถวนี้ทำไมหนูแต่งตัวแบบนี้คะ
ผมมาเรียนครับผม
หนูใส่ชุดนี้มาเรียนเลยเหรอ
เอออันนี้เป็นชุดประจำเผ่าของพวกผมครับ
อ๋อนี่อยู่เผ่าอะไรกันบ้างคะเนี่ย
อันนี้ผมเผ่าอาคาแล้วส่วนอืมผู้หญิงสามคนนี้เป็นเผ่ามงครับ
ก็คือนักเรียนส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยก็เป็นชาวเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยพี่อยากไปหาพระอาจารย์พาพี่ไปหาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูพาพี่ไปค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
โอเค
พี่แอร์คะ ก่อนที่จะไปพบพระอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะจะพาพี่แอร์ไปชมห้องสุขารมของวัดกันค่ะ
โอ้โหนี่ภูมิใจเสนอเลย
ใช่ค่ะแต่
ก่อนไปเจอพระอาจารย์ต้องมาดูห้องสุขารม
ใช่ค่ะ
ไปดูกันดีกว่าภูมิใจขนาดนี้เนาะ อืมพี่เข้าใจแล้วทำไมถึงชื่อสุขารมอยู่
นอกจากนั้นนะคะก็ยังได้รางวัลห้องน้ำดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะคะ
โอ้จริงเหรอคะ งั้นพี่ถามก่อนนิดนึงดีกว่าว่าอย่างมัทธิวทำไมถึงมาเรียนที่นี่ได้อะคะ
เพราะว่าอืมการที่บ้านนี่เออก็ไม่ค่อยมีกินครับ แล้วพี่เคยอยู่ที่นี่พี่เขาก็เลยแบบว่าที่นี่การเรียนดีกว่าที่บ้าน
อืม
แล้วก็เงินที่บ้านเนี่ยค่าเรียนมันแพงพี่ก็เลยส่งมาเรียนที่นี่ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับผม
เป็นไกด์ครับผม
เป็นไกด์แบบนี้เหรอเหมือนพาพี่มาเยี่ยมชมเอาเหรอทำไมอะคะ
ไกด์ ครับ เพราะว่าเออถ้าเป็นไกด์ในส่วนใหญ่เราก็จะได้เจอกับคนต่างชาติใช่ไหมครับ
หลักๆแล้วเราก็คงชอบภาษา
ครับ
อ๋อ โอเคพี่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันนานแน่ๆเลยไปน้องชิคเดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อไปนั่งคุยกันดีกว่ามา นั่งพื้นกันเลยร่มรื่นอยู่แล้วนะตรงนี้มาถามน้องชิคกันบ้างดีกว่าที่บ้านหนูทำอะไรคะก่อนที่หนูจะมาอยู่ที่นี่
ก็ทำไร่ค่ะ
ปกติพี่เห็นว่าโรงเรียนที่ต่างจังหวัดอะมักจะไกล
ค่ะ
ตอนที่เราอยู่ไกลไหม
ก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆค่ะ
แล้วหนูไปยังไงอะ
เดินไปค่ะ
เดินไปโรงเรียนหนึ่งกิโลกว่าๆทุกวันไปกลับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอหนูมาอยู่ที่นี่แล้วเป็นไงสบายไหมหนูนอนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นักเรียนทุกคนคือนอนที่นี่หมด
ค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
ก็อยากเป็นไกด์เหมือนกันค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นคนชอบภาษาอยู่แล้ว แล้วก็ภาษาเป็นอะไรที่เราต้องใช้ความจำแล้วก็ถนัดในเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยากหาประสบการณ์ อยากแบบไปเที่ยวรอบโลกคือความฝันสูงสุดเลยค่ะ
ต้องลองถามตัวเล็กสิพูดได้ไหมคะมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
สี่ปีแล้วค่ะ
ไม่ต้องไหว้แหมสี่ปีสี่ปีแล้วเหรอโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
เป็นหมอ
ทำไมหนูอยากเป็นหมอคะ
อยากดูแลชีวิตคนไทย
นี่ อ๋ออยากดูดูแลชีวิตคนไทยอ๋อตายแล้วน่ารักมากๆเลยนมัสการนะคะพระอาจารย์ค่ะขออนุญาตนะคะมาเด็กๆมาน้องมาทิวนั่งเลยครับขออนุญาตถามพระอาจารย์นิดนึงนะคะว่าทำไมทางวัดถึงรับอุปการะเด็กกำพร้าจากทั่วประเทศคะพระอาจารย์คะ
เจริญพร เจริญพร ก็สืบเนื่องมาจากหลวงพ่อฉบับหรือพระครูขันตยาภิวัฒน์ เจ้าวาดองค์แรกที่เลี้ยงเด็กเดิมทีนั้นน่ะ ท่านก็ไม่ได้เลี้ยงหรอกแต่ว่าเด็กได้ล่องมากับแพซุง
อืม
แล้วก็มาขึ้นที่หน้าวัด
อืม
ก็ไม่มีที่ไปหลวงพ่อก็เลยเลี้ยงดู เจ็ดแปด คน
อืมค่ะ
จนกระทั่งเด็กพวกนี้ได้เรียนจบมสามพอจบมสามก็กลับไปบ้านก็ได้รับการคัดเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่
อืม
เขาก็นึกถึงบุญคุณที่เขาเคยมาอยู่นี่ก็เลยเอาเด็กลูกหลานในตำบลมาทั้งตำบล มาปีแรกๆก็แค่ห้าสิบปีที่สองก็ร้อยปีที่สาม สองร้อย สามร้อยจนมากถึง สองพัน กว่าคน
พระอาจารย์คะแล้วอย่างนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลเยอะไหมคะแล้วทางวัดเนี่ย เอ่อได้รับการสนับสนุนมาจากที่ไหนเอ่ยคะ
เจริญพร ค่าใช้จ่ายเนี่ยวันหนึ่งในทุกวันนี้ข้าวสารก็ประมาณเจ็ดกระสอบ
ต่อวัน
ต่อวัน
เจ็ดกระสอบกระสอบละยี่สิบ
<laughs> กระสอบละห้าสิบกิโล
อ๋อ กระสอบตอนแรกหนูรู้ว่าห้าสิบกิโล
ห้าสิบเอาห้าสิบคูณเจ็ดกระสอบไป
สามร้อยห้าสิบกิโล
อ่าสองร้อยสิบกิโลแล้วก็ส่วนเงินนั้นก็เดือนหนึ่งก็ประมาณล้านหนึ่ง ต่อเดือนหนึ่งฮะ
ขนลุก
<laughs> ล้านหนึ่ง อ่าทีนี้ถามเอาเงินมาจากไหนล่ะ อ่าสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสละทรัพย์ส่วนพระองค์ มาช่วยเมตตากรุณาให้ทางวัดเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น ตรงนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น นอกนั้นก็อาศัยศรัทธาของญาติโยม
อื
ที่มาทั่วๆไป
ม เพราะฉะนั้นนะคะบางทีเนี่ย
อ่า
การที่คนข้างนอกนะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็ตามเนี่ยบางทีเวลาที่ไปทานข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีแอนนึกขึ้นมาเลยค่ะหลวงพ่อค่ะพอ บางมื้อที่บางทีหนูกินไปห้าร้อย เจ็ดร้อยเองเนี่ย
ใช่
พอพอเอานึกถึงปริมาณเงินนะคะ
ถูกต้อง
มาเอามาอยู่ในโรงเรียนเอามาอยู่ในวัดนี้โอ้โหถือว่าเป็น
โอ้โหดีคุ้มค่าเลยได้บุญมหาศาลเลย
จากที่กินกับเพื่อนสองคนเนี่ยเอามาแบ่งน้องๆได้ให้ที่นี่ได้กินกันเยอะมากๆเลย
ถูกต้อง ถูกลูกคิดถูกแล้ว
ยังไงในวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบนมัสการพระอาจารย์มากๆเลยนะคะ
เจริญพรขอให้ลูกโชคดี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่า
ไหนๆก็มาเยี่ยมชมโรงเรียนแล้วนะคะก็ขออนุญาตให้น้องๆไกด์เนี่ยพาชมโรงเรียนหน่อยนะคะพระอาจารย์ค่ะ
ดีใจดีใจเชิญเชิญดีใจอ่าเจริญพรนะ
ค่ะ นมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ
อ่าดีแล้ว
Yo, hey, are you ready? Channel five, Channel five, five, four, three, two, one. มีรักเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามาแชร์